มาเด้อมาเด้ออันนี้โอ้ผักอีหลีจีแมงดาน้ำพี่น้องนี่แมงดาแมงดาเขาจีจีเอาจะหอมแมงดาแซ่บๆมานี่
มันบ่เข้ามีแต่ว่าเจ็บ
โอ้แมงดาพี่น้องแมงดาจีจีแมงดานี่โอ้เหลืองงามหอมมีหมากยังหมากหมากไส้
มักสั่น
หมากไส้หมากหมากมะละอันบ่
แม่นมาละ
โอ้คมขนาดได้นี่โอ้หมากแตงลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้ตำหมากแตงลายเลยก็ใส่อันนี้น้ำกุ้งกุ้งกุ้งสดกุ้งสดสดพี่น้องมื้อนี้น้องโยโกะจัดไปอีกแล้ว
โยโกะ
โอ้ขางกำแพงจีนเลยเนาะตำ
ชื่อโยโกะค่ะก็ไม่กินจ้าแต่เลย
สุดยอดมื้อนี้น่าแซ่บอีหลีมื้อนี้โอ้นำกันเด้อพี่น้องเด้อนำกันโลดมื้อนี้น้องโยโกะสาวญี่ปุ่นพาสาวญี่ปุ่นบูป่าเขาดงพี่น้องช่วงนี้พาเพิ่นกินกบกินเขียดก่อนสุดยอดพี่น้องผมไป
มักหน้าเอาเลยเนาะอืม
โอ้ตำหมักแตงจริง
แซ่บๆ
กุ้งโอ้ใส่เลย
อืมน้ำลายแตก
แซ่บแบบลืมผัวลืมเมียพี่น้องเอ้ยคันฝันก็บ่อยากตื่นพอแหล้วแซ่บอีกแล้ว <coughs> โอ้มาเด้อมาเด้อมื้อนี้
น้องโยเกิร์ต
อยู่ให้อยู่นะโอเคป่ะบ่าวบุไลไม่ต้องเผาทากินอย่างเดียวช่วงนี้ทากินอย่างเดียว แดดแดดบ่บ่โอ้จะแซ่บนี่พี่น้องเอ้ยใส่กุ้งสดใส่กุ้งสดสาวโยโกะบ่จักมักเครือคนสาวโยโกะนี่
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยอดเท่ารอดนี่นี่โอ้ปาโทพี่น้องเอ้ยหุ้ยกดลงใส่เบิดปลาตะแซ่บดีเนาะน้องโยโกะนี่ทำเฮ็ดหยังก็แซ่บนี่
อืม
อืมโอ้มือนี่ย่อขึ้นเบิ่งหั่น
อืม
โอ้
แซ่บ
โอเค thank you โอเคพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อครบพี่น้องนี่มีแมงดาแล้วกันหมากสตรอเบอรี่เออหมากอันนั้นอิหยังอันนั้นโอเคโอเคมาเด้อมาเด้ออันนี้โอ้ขักอีหลีโอ้ยบ่ตกลงแก้มเลยแล้วนี่
ๆข้อยอยาก
แต่แต่แต่ตัวกระป๋องไอ้เจ้าอย่าง
ข้อยอยากแขวงนั่น
โอ้นี่เอาอันนี้แมงดา
อืม แซ่บๆพี่น้องอืม
แมงดาปิ้งแล้ว เอาลองซิเบิ่ง
โอ้
นี่เด้งสิโลดนี่
อืม
บ่กินถึงขนาดใดแบบว่าพูดกินอันนั้นมัน
เออ
มาเด้อมาเด้อเคยกินหอมบ่แซ่บบ่
อืมมัดน่ะดีว่ะ
สาวโยโกะบ่เคยกินแมงดาให้มันลองลองกินใส่กุ้งสดน้ำนี่อืมอืมแบะลายดิเดี๋ยวผม
อืมใส่บวงบ่คักนะข้อยว่า
โอ้แซ่บดีเนาะ
แม่นข้อยเฮ็ดเนี่ย
อืม
อืมคำบอกว่า
มันเธอสิมามึงเอากินได้
อืม
เป็นไงหวานบ่
มา
กิน อืมกุ้งหวานเนาะเชื่อข่อยเลยนะกินน้ำเบาอะไรนี่ไม่ว่าคำว่าขมแต่จะต้นโอ้แต่ตำแสบไปเลย
อืมได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วลูกได้แล้ว
เอาลงไว้
ได้แล้ว
โอ้ครับ
อืม
อืมโอ้สิบเละแล้วเพื่อนนี่เอาเลยเลยไปกินกับแจ่บแล้ว
เนาะ อ๋ออืม
โอ้
อมปาก
มื้อนี้ <coughs> กินจะได้ก็แซ่บกับผู้สาวนี่ผู้ใดบ่มีบุญนี่บ่ได้กินได้ผู้สาวเฮ็ดให้กินนี่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่
แม่นั่นแหละ
เอาไว้จะบาปก็ยังได้บุญ
มันบ่แม่นอันนั้น
มันก็หอมโอ้เฮ็ดผักอีกไหมอืมผักสลัดอืมเขาว่ากินผักนี่เขาว่าอิหยังบำรุงลำไส้
อืม
อืมอันนี้ได้เนี่ยเฮ็ดให้ผิวเฮาแบบว่า <coughs> นั่นนะแบบอิหยังเกิดว่า
ผิวใสเหรอ
คันเป็นผู้ชายก็ผิวแทนแบบมีออร่า
อืม
ไม่ได้จมหาง
อืมกุ้งสด
อืมกำลังแซ่เกลือคักแน่เนี่ย
ๆอืมเดี๋ยวหักเนาะ
อืมมันกินได้เฮ็ดสะอาดโลดกินอืม
อืม
ให้กินสดได้ไว้เด้มันขมอืม
ตำมักแตงคักอืม
อืมก็คนอยู่เสีย จีเอาหอมแมงดานี่ แซ่บ
อืม เออเดี๋ยวคักเนาะ
หืม
คักนะ
ผักแซ่บ ก็เชื่อสิมือเจ้านะ โอ้ไข่มันหลายเลยเห็นบ่
อืม
เบิ่งไข่มันนี่พี่น้องแดงๆเหลืองๆเนี่ย ไข่อีหลี อืม แมงดายามนี่หายาก
กุ้งจะใส่น้ำเกลือนุ่มขนาดเนาะ
อืม อืมตั้งไม้กันเด้อหมอ
อืมกุ้งตัวใหญ่เนาะ
โอ้ตัวใหญ่อีเนาะ
ตัวใหญ่เยี่ยมข่อยเนี่ย ข่อยมาน โอ้
แซ่บอีหลีน้องโยโกเฮ็ด อืม อืม ไม่ว่ามังอัง
มาใส่
อืม
มะระคนไทยเอิ้นมะระ
มา
แม่น
ตู้ใช่ไหม
พูดเลยเนาะ
แม่ยังไงบิน
อืม
แมงดาเนาะมากิน
ลูกจะสุกอยู่บ่ล่ะ
หึ
สุกอยู่บ่ล่ะ
สุกสุก โอ้แต่มันมีไข่ตัวผู้ ตัวผู้นี่ทองเป่า โอ้ ดีงามเนาะบ่เผ็ดแน่แล้วกัน โบราณแน่ ก่อน
นี่คือฝันเนี่ยเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม อืม อืม
สุดยอด
ผม ยังเดี
อืม
นุ่มเนาะหอมเนาะ อืม แมงดา แซ่บปะ
ครับ
เอาพี่น้องซ้ำนี้ก่อน พาน้องโยโกะไป โดดน้องก่อน พอกันในพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องโยโกะกินต่ออีก ยังมีแมงดาหลาย
กุ้งก็มีตัวบักใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวจะคอยกิน กามันหอนหลายพี่น้องเอ้ยเอาพ้นพ้นจะตก เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง